มาร์คเชียเนี่ยเขาเป็นตัวแทนจากบริษัทว่านไห่ไลน์ระบุว่าเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สามหมื่นห้าพัน ตันอะที่ดำเนินการโดยบริษัทจำนวน
โห
เก้า ลำจะให้บริการบนเส้นทางเนี้ย
ครับ
ผ่านท่าเรือสำคัญในหลายประเทศเช่น
อืม ครับ
เม็กซิโก ปานามาโคลัมเบีย และเอกวาดอร์
อืม
อันนี้คืออาทิเฉยๆนะ
อ่าฮะ
พร้อมเสยว่าโอ้ยพร้อมเสย
พร้อมเสยวะเอี่ยงวะ
พร้อมเสริม พร้อมเสริม
ไปกับข่าวไปกับเรา
ไปกับข่าวไปกับเรา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สดใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าวครบทุกรสตรงทุกประเด็น
อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าวครบทุกรสตรงทุกประเด็น
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสเตทไทมส์ ดอท คอม States กับ Times มี S นะคะ
States กับ Times มี S นะครับ
จีเนอเรชัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณอยู่กับ
วันนี้คุณอยู่กับ
จีเนอเรชัน
จีนเนเรชัน ผมเพชรครับ
นี่แป้งเองค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารแบบเปิดโลกกว้างให้คุณคุณ
ครับผม
ผู้ฟังได้รับชมกัน
อ่าใช่แล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับ กับชื่อ The State Time นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอันช่องทางหนึ่งนะครับผมก็คือ
เสร็จค่ะ TikTok
TikTok นั่นเอง และที่สำคัญนะครับเราก็มีช่อง Maya Channel นะครับอาอยู่ช่อง เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบสาม นะครับ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์นะครับผมเวลาเที่ยงตรงนั่นเองครับ
โอเค เพชรเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพชร
ครับผมพี่แป้ง
พื้นที่ห่างไกลหรือว่าที่เขาเรียกว่าพื้นที่ขาดแคลนเนี่ย
อ่า
มีอยู่ทุกมวกมากมายทุกมุมโลกเลยนะ
อืม
ใช่ ระบบสาธารณสุขเนี่ยเขาเข้าไม่ค่อยถึง
ครับ อืม
อืม บางคนเนี่ยอาการพออาการหนักแล้วใช่ไหม
ใช่
มันไม่ทันไง
อ่าไม่ทันใช่
อืม แต่ตอนแต่ว่าที่จีนเนี่ยเขามีบริการทางการแพทย์ห่างไกลครอบคลุมทุกเมืองจีนแล้ว
อืม โอ้โหสวัสดิการดีจริงๆนะครับ
ใช่ เนี่ยข้อมูลสถิติที่เสนอณที่ประชุมระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาสุขภาพซึ่งจัดขึ้นที่นครจีหนานมณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนเนี่ย
อืม
เขาเปิดเผยว่าจีนมีความก้าวหน้าด้านการปรับปรุงบริการทางการแพทย์
ครับผม
และการเข้าถึงการดูแลสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ
อ่า
โดยรายงานเนี่ยเขาระบุว่าปัจจุบันประชาชนทุกคนเนี่ยในบรรดาเมืองระดับแคว้นของจีนเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ทางไกลได้แล้วเพชร
ครับ อย่างนี้ก็สะดวกดีเนาะ
สะดวกสะดวกคนที่เจ็บป่วย
อืมมันแบบ
ป่วยเล็กป่วยหนักป่วยอะไรป่วยกายป่วยใจ
ป่วยกลางป่วยกลางได้ไหม
ป่วยกลางได้
โอเค เคก็ดีเลยนะแบบเข้าถึงได้ง่าย
ระดับสามระดับ ใช่
ก็แบบจะได้แบบว่าเขาเรียกว่ากระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมของที่เขาแบบ
ใช่ เล็กกลางใหญ่
อืม
ได้หมด
เออ
นอกจากนี้ยังไม่จบนะ
อ่าฮะ ครับ
นอกจากนี้จีนเขาได้จัดตั้งกลุ่มสถาบันทางการแพทย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งทั่วทั่วประเทศ
โห
และอนุมัติโครงการศูนย์การแพทย์ระดับภูมิภาค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แห่งครอบคลุมมณฑลที่ขาดแคลนทรัพยากรทั้งหมดย้ำถึงความมุ่งมั่นของประเทศในการลดช่องว่างด้านการดูแลสุขภาพในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทางจีนมีโรงพยาบาลระดับอำเภอร้อยละ
ครับ
แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง
อืม
และคลินิกสุขภาพในตำบลและศูนย์บริการสุขภาพชุมชนมากกว่า สามหมื่น แห่งทั่วประเทศเลยนะ
อือหือ
ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทางบริการทางการแพทย์ขั้นพื้นฐานที่กำหนดโดยภาครัฐด้วยถ้าประเทศเราทางการแพทย์ครอบคลุมเข้าถึงเนี่ย
ครับ
จะโหคนแบบ
very good เลย
ใช่เป็นเรื่องที่ดีสุด
ใช่ อืมเอ้ยยุงยุงพี่แป้งระวังโอ้โหยุงเยอะมากเลยอะเชื้อโรคเชื้อไวรัสเนี่ยระบาดก็เพราะพวกมันนี่แหละ
ๆใช่
โอ้ต้องหาสปอนเซอร์ไล่ยุงสักตัวแหละ
เฮ้ย
<laughs> ก็ยุงกัดไม่ไหวแล้วพี่แป้งที่อิสราเอลเนี่ยนะเขาเนี่ยพบพาหะไวรัสเวสต์ไนล์จากยุงด้วย
โห
ใช่ที่อิสราเอลเนี่ยเขาได้รายงานออกมาแล้วนะอย่างเป็นทางการนะครับว่าเขาเนี่ยพบกับยุงเป็นพาหะไวรัสเวสต์ไนล์นั่นเองโดยหน่วยงานนะครับระดับภูมิภาคเนี่ยเขาได้รับการร้องนะครับขอให้เฝ้าติดตามสถานการณ์แล้วก็ดำเนินการกำจัดยุงเนี่ยถ้ามันจำเป็นอ่าถ้าจะจำเป็นเนี่ยก็ต้องกำจัดซะหลังจากมีแบบรายงานว่าพบยุงดังกล่าวในหมู่บ้านเนี่ยสี่แห่งตามแนวทางหลวงหมายเลขเก้าสิบใกล้ชายแดนจอร์แดนแล้วแล้วกระทรวงทั้งสองแห่งนะครับก็ได้เตือนถึงอันตรายนะครับผมจากยุงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากความร้อนและความชื้นเนี่ยและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอาจไปเพิ่มกิจกรรมนะครับของยุงได้นั่นเองนะครับบางทีแบบยุงยกดัมเบลได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ย
แข็งแรงบินเร็วกัดง่ำอะไรเงี้ยพร้อมเรียกร้องแบบชาวอิสราเอลนะครับลดการชนละประทานนั่นเองนะครับผมกำจัดแหล่งน้ำนิ่งปิดมุ้งลวดเปิดพัดลมและทาผลิตภัณฑ์ไล่แมลงนั่นเองอ่ะก็เหมือนกับอาการแบบของโรคที่มียุงเป็นพาหะประเภทนี้เนาะมันก็มีมาตั้งแต่แบบ
โอ้นะ
อาการไม่ว่าจะแบบปวดศีรษะเนาะหรือว่าจะเออมีไข้ถูกแล้วก็แบบอ่อนเพลีย
มีไข้ อะไรเงี้ย อ่อนเพลีย
ปวดข้อแล้วก็
คัน คันตามเนื้อตามมี่ผื่น
ใช กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยตาแดงผื่นขึ้นผิวหนังแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีอาการแบบคลื่นไส้แล้วก็เอ่อ
ท้องเสีย
ถูกต้องท้องเสียนะครับส่วนในกรณีส่วนน้อยเนี่ยผู้ป่วยอาจจะติดเชื้อในสมองซึ่งนำไปสู่การเป็นอัมพาตสมองเสื่อมได้เลยนะ
อุ้ยอันตรายมาก
ใช่และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
โห
อย่างประเทศไทยเราอ่ะพี่แป้งมันก็จะมีแบบว่าโควิดด้วย
ไข้เลือดออก อืม
เฮ้ยแต่มันก็อาจจะติดต่อกันได้นะแบบดูดเลือดคนที่เป็นโควิดมากินเลือดเราต่อ
แต่ว่าประเทศไทยจะมีเชื้อไข้เลือดออกที่มาจากยุงลายไงเพราะว่าเพื่อนพี่เป็น
ไข้เลือดออก ยุงนี่มันกลัวอะไรบ้างนะพี่แป้ง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยุงมันกลัว
ตะไคร่ปะเอ้ยไม่ใช่ตะไคร้ตะไคร้โทษโทษตะไคร้
เฮ้ย ตะอ่าที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์เป็นทาโลชั่นนะสเปรย์
ใช่ มะกรูด ใช่มะนาวอะไรเงี้ย ต้มยำไหมอร่อย
แต่เราเราเราป้องกันได้ไงถ้ายุงมันกลัวเราก็อะไรนะฝาโอ่งอะไรเงี้ย
กลัว เอาไปถึงตบมันเยอะ
น้ำขังอ่ะเป็นกระหัง
เอานึกว่าเอาฝาโอ่งมาตบมัน
เออเอามาไม่เอามาบินเราอ่ะ
อ๋อ เป็นกระหังแล้วตอนนี้
ใช่ของเพชรอิสราเอลใช่ไหม
ครับ ใช่ของพี่ที่ไหน
ของพี่สหรัฐเหมือนกันพบเชื้อตัวเดียวกันเลย
เหมือนกันตรงไหน
ไวรัสเวสต์ไนล์ไง
<laughs> อ๋อเอ้ยมีถึงสหรัฐด้วยเหรอ
ตัวเดียวกันระบาดครั้งใหญ่ในแอริโซนาเลยเป็นตัวเดียวกันเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อ ตัวเดียวกันเชื้อไวรัสเดียวกัน
กับของอิสราเอลของน้องเพชร
อุ้ยแต่มันก็ไปไกลเหมือนกันนะไปถึงสหรัฐเลยเหรอบินนานไหม
เพชร
<laughs>
มันบินไปไกลอยู่นะ
เออก็ไกลนะ
ไกลกว่าเครื่องบินอีกอะ
ใช่
ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐเมื่อพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเปิดเผยการระบาดของเชื้อไวรัสเวสต์ไนล์
ครับ
ครั้งใหญ่ที่สุดในระดับมณฑลของประเทศซึ่งเกิดขึ้นที่มณฑลมาริโคปารัฐแอริโซนาเมื่อปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด เทศมณฑลมาริโคปาตรวจพบการระบาดของเชื้อไวรัสระลอกที่ห้าแล้วนะ
อืม
แสดงว่า หลายระลอกแล้วนะ
ใช่
และครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีผู้ป่วยสะสม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสิบสี่ ราย และผู้ป่วยเสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย ซึ่งมากกว่าการระบาดครั้งใหญ่ที่สุดก่อนหน้านั้นถึง สี่ เท่า ศูนย์ควบคุมเนี่ยเขาระบุว่าสาเหตุการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะว่ามัน
อืม
มันมาจากหลายปัจจัยไม่รู้เกิดที่ไหนอะ
ครับผม
ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้น จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
และการพัฒนาที่อยู่อาศัยเมื่อช่วงไม่นานมานี้ เออ ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้การบริการดูแลสุขภาพในช่วงระบาดใหญ่ของโรคไวรัสโควิดสิบเก้า
อ่า
ด้วย แล้วก็เชื้อไวรัสเวสต์ไนล์เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสกลุ่มอาร์โบไวรัสที่มียุงเป็นพาหะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยติดต่อผ่านการกัดของยุงรำคาญ
ครับ ยุงรำคาญหมายถึงอะไรอ่ะ
ก็ยุงไม่แน่ใจ น่าจะเป็นตุงตัวดำ
อ๋อ
ๆ ยุงตัวสีดำๆตัวใหญ่ไหม
ยุงตัวใหญ่
ถ้าเป็นยุงลาย ถ้าเป็นยุงลายจะขามันจะลาย
ครับตูดตูดมันลายปะตูดมันจะลายไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ขาลาย คือพ่อบอกว่าถ้าเป็นยุงลายขาจะลาย มันจะติดยุงรำคาญมาจากยุงรำคาญเนาะ
ครับ อืม
และจัดเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้ออาร์โบไวรัสที่ระบาดในสหรัฐเลย
ครับผม
หน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยเขาควรทบทวนการเผยแพร่ข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ ส่วนการเฝ้าระวังในมนุษย์และยุงเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญต่อการตอบสนองเชิงประสานอันรวดเร็วและจำกัดการแพร่ระบาดเพิ่มเติม
อื ม
เขากำลังควบคุมอยู่ตอนนี้ น่ากลัว
น่ากลัวแล้วก็แพร่กระจายไกลมาก
ใช่
ไปถึงอเมริกาเลยนะ เมื่อกี้เราเพิ่งจะอยู่อิสราเอลนะครับผมไปทั่วจริงๆนะ
อืม
ก็ใครที่เที่ยวต่างประเทศช่วงนี้นะครับ ก็ต้องระวังหน่อยพกเอ่อพวกยาทายาไล่แมลงอะไรอย่างงี้เนาะอืมมันอันตรายมากๆเลยนะครับ
ใช่
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไปดูเชื้อ
เวสไนน์
เวสต์ไนล์ที่อเมริกามา ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อิสราเอลอยู่นะ
อ้าว พี่ยังเที่ยวอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วไม่ไปไหน เพราะว่าเราจะพาไปดูสะพานลอยแบบแขวนยาวสุดในเยรูซาเล็มตะวันตกนั่นเอง ใช
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
่ ใช่ เราจะเที่ยวรอบอิสราเอลกันเลยดีไหมพี่แป้ง
น่าตื่นเต้น
อ่า เอาแหละนี่นะพี่ อิสราเอลเนี่ยเขาเปิดสะพานใหม่นะครับผมเป็นแบบแขวนยาวที่สุดนะครับในเยรูชาเซม เอ้ย ในเยรูซาเล็มตะวันตกนั่นเองนะครับ
เยรูซาเล็ม
ไปเดินเที่ยวกันสักวันไหมพี่แป้ง น่าจะขาลากกันไปข้างนึงเลยนะ
เพราะว่ามันยาว
ใช่ดูแล้วถ้าจะทางมาทางแบบมันยาวมากจริงๆอ่ะอืมก็ตอนนี้นะครับก็มีรายงานนะครับระบุว่าสะพานลอยนี้นะครับผมเอ่อยาว
ที่สุด อืม
สองร้อยสอง เมตรนะครับสูง สามสิบ เมตรนะครับทอดยาวระหว่างหุบเขาฮินโนมนะครับผมและภูเขาไซออนนะครับ
โห
ทางตะวันตกของเขตเนี่ยเมืองเก่าและเส้นแบ่งเขตสีเขียวนะครับพรมแดนแบ่งแยกอิสราเอลจากดินแดนปาเลสไตน์นะครับผมก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกคนอ่าและสะพานแห่งใหม่นี้เนี่ยทุกคนต้องบอกเลยว่าเขาเปิดให้เข้าใช้งานฟรีด้วย
อืม
แล้วก็มอบประสบการณ์นะครับการท่องเที่ยวอันเป็นเอกลักษณ์โดยผู้มาเยือนจะได้ชมทิวทัศน์นครเยรูซาเล็มในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยสะพานแห่งนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ในใกล้ฟาร์มของหุบเขาฮินโนมซึ่งทำกิจกรรมนะครับการเกษตรแบบเก่าด้วยพี่แป้ง
อุ๊ย
แล้วก็อย่างการเก็บผลมะกอกนะครับและผลิตไวน์กับน้ำผึ้งเนี่ยโอ้ย
อื ม พูดละ
น่ากินมากก็แบบสะพานนี้เนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในหลายโครงการที่มีเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมายังนคร
น่าไป เด
เยรูซาเล็มอีกนะครับ
อืม
โอ้ยอยากกินไวน์
น้ำผึ้งก็น่าสนใจ
อืมน่าจะหอมนะไวน์น้ำผึ้งอ่ะ
แล้วมันเป็นที่เที่ยวเก่าแก่ด้วยเป็นหุบเขาที่เขาทำการเกษตรเก่าแก่ด้วยนะ
ใช่ ใช่
มันเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวที่แบบ อนุรักษ์อ่ะ
อืมเออแล้วมันก็เป็นสะพานที่แบบว่าเป็นสะพานลอยอะเนาะ
อืม
แล้วมันก็เป็นสะพานลอยที่แบบเป็นแบบแขวนและแถมยังยาวอีกนะ ยาวสุดในแบบว่าเยรูซาเล็มตะวันตกเนี่ยก็ถือว่าสักครั้งหนึ่งถ้าจะมีตังค์ก็อยากจะไปนะ
อืม อืม
อืมแบบเที่ยวรอบโลกเที่ยวรอบประเทศเอ้ยไม่ใช่ดิเที่ยวรอบโลก
ถ้าเกิดมีตังค์ รอบโลกรอบโลก <laughs> รอบประเทศ
<laughs> รอบประเทศมันแค่นี้
ใช้รถใช้รถเอา
เออใช้รถเอาง่ายกว่า
เพชรมีความคิดจะปลูกผักไหม
แต่ก่อนนะหลังบ้านนะปลูกผักนะพี่แป้ง
อืมปลูกผัก
ปลูกเป็นฟักทองตำลึงมะเขือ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 ม่วงอ่ะ
มะเขือพวง อ๋อมะเขืออ๋อ
มันจะเป็นไม้เลื้อยไงพวกเนี้ย
อ๋อ
ส่วนมากก็จะปลูกไม้เลื้อยแล้วก็แบบเอาไม้มาตอกลงดินอะแล้วปลูกหลังบ้านอะเวลาหน้าฝนนี้มันก็จะขึ้นเร็วมากตอนนั้นแบบว่าไม่ได้อยู่บ้านนานไปเจออีกทีนึงก็คือแบบผลผลิตเต็มไปหมด
น้องโตแล้ว
ใช่ครับ
พี่อยากปลูกผักมาก
ผักอะไรอะพี่พี่แป้งอยากปลูกอะไร
อยากพี่อะชอบผักบุ้งมาก
กินผักบุ้งเหรอ
ใช่พี่เป็น
สายตาดีถึงว่าใส่แว่นตัด
พี่เป็นกระต่าย <laughs> ไม่ใช่ละอันเนี้ย <laughs> พี่อะชอบกินผักบุ้งเพราะเป็นกระต่ายไง
ครับ อ๋อเป็นกระต่าย
อืมพี่เป็นกระต่าย อืม เป็นกระต่ายคือเราเวลาเราปลูกผักเองมันประหยัดด้วยเราไม่ต้องไปซื้อกินเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็แพง
อืม อือฮึ
แพงแสนแพงถ้ามีผักเป็นเราปลูกเองแล้ว สบายเลยกินผักเรา
ปลูกไปด้วยกินไปด้วยเอาไปใช้ด้วยอะไรด้วย
ขายบาง บางทีขายได้นะผักเนี้ย
เอาไปขายได้กิโลละเท่าไหร่แพงอยู่นะ
อืม
อุ้ยแต่ว่าผักมันต้องรวมๆกันหลายๆอัน
ใช่ แล้วพี่เนี่ยพอพี่สนใจมากๆพี่ไปหาข้อมูล
อืม
แล้วไปแวบเจอนิดนึงอ่ะพี่ขอบินจากอิสราเอลกลับมาที่จีนแป๊บนึง
ไปเลยไปด้วยอยากไปดูการปลูกผักที่นั่นเหมือนกัน
ใช่เพราะเขามีโรงเรือนอัจฉริยะในกวางตุ้ง
ไปกันเลย
ปลูกผักยังไงเพชรเจ็ดพันต้นต่อชั่วโมง
ฮะชั่วโมงหนึ่งเขาปลูกผัก
ฟังไม่ผิด
ได้เจ็ดพันต้นเลยเหรอ
ต่อชั่วโมง
ยังไงอ่ะ
อืม
เขาทำอะไรยังไงให้มันปลูกได้มากขนาดนั้นอ่ะ
ก็คือ เขาเนี่ยพาชมโรงเรือนปลูกผักอัจฉริยะในนครกวางโจวมณฑลกวางต้งหรือกวางตุ้งนั่นเอง
ครับ อือฮึ
ทางตอนใต้ของจีน
อืม
ซึ่งประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการหว่านปลูกและเก็บเกี่ยวที่เป็นมาตรฐานและทันสมัยอุปกรณ์อัจฉริยะของโรงเรือนนี้นะสามารถหว่านเมล็ดพันธุ์ได้ถึงหนึ่งแสนเม็ด
โห
หนึ่งแสนเมล็ดเลย
ก็คือระหว่างที่หว่านไปเนี้ยก็คือ ต้นไม้มันก็งอกขึ้นมาเลยเหรอ
เฮ้ยมัน
<laughs> ไม่ใช่
มันไม่
เออพิเศษขนาดนั้นชั่วโมงละเจ็ดพันต้นนี่คือแค่ปลูกใช่ไหมไม่ได้งอกออกมา
ใช่แค่ปลูกแค่โหทางงอก
เออเราก็ตกใจหมด
แต่เขาปลูกผักได้ เจ็ดพัน ต้นต่อชั่วโมงทำให้ปริมาณผลผลิตผักสูงกว่าสามร้อยตันต่อเฮกตาร์หรือว่าราวสี่สิบแปดตันต่อไร่เนี่ยเยอะนะ
ครับ โอ้ อืม เยอะมากนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สามพันตันนี่ต่อไร่ก็คือไร่หนึ่งสี่สิบแปดตันไง
อู้แต่คือใช้เครื่องจักรในการปลูกแล้วมันก็ง่ายมันก็สะดวกรวดเร็วแล้วก็ผลผลิตก็งอกออกมาอีกก็ยังทำแบบเออสามารถต่อยอดแล้วก็ทำแบบรายได้เสริมอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ
เออ อืม พี่อยากทำมากปลูกผักแต่ว่า
อืม
พื้นที่มันน้อยไง
จริงๆแล้วถ้าเกิดเอามาเป็นแบบอาชีพแล้วก็เสริมเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะพี่แป้ง
อืม ไหนๆมันก็ไม่มีเงินกันแล้วแล้วก็หาอะไรทำไงเป็นอาชีพเสริม
จริง ถูกต้องเลยนะครับ
ใช่ไม่เลือกงานไม่ยากจน
อ่าอ่ะหมาแพนดี้
หมีแพนแห่
อะ ไม่ใช่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ หมาแพนดี้
แห่
อ่ะเดี๋ยว
หมาแพนดี้ยังไงวะ
เดี๋ยวไปอ่านบทไว้ยังอ่ะหมีแพนด้า
หมีแพนด้าก็ถูกแล้วนี่หว่า
อ่ะโอเค
เอาไปเอาไป
รู้จักหมีรู้จักผีแพนด้าใช่ไหมครับ
ผีแมนด้าแฮ่ไม่ใช่มันต้องหมาแพนดี้เฮ้ย
หมีแพนด้าอ่ารู้จักหมีแพนด้าเนาะพี่แป้งอ่าโอเควันนี้เนี่ยก็จะบอกเลย
หมีแพนด้าถูกแล้ว รู้จักอยู่ ที่ตามันดำ
ไม่ใช่ตามมันขาว
ๆตามันดำเพชรอันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็หมีแพนด้านะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์ประจำเอ่อของพี่จีนเขาเลยนะครับผมก็เอ่อแพนด้าเนี่ยตัวนี้ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นแพนด้ายักษ์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับที่เกิดที่ฝรั่งเศสตัวแรกนะครับและก็ส่งกลับถึงจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมเสิร์ฟแล้วอ่าไปดูกันเลย
ตาดำอืม เกิดในไหนนะ
เกิดฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสอ๋อ
แต่ว่านำเข้า
เกิด
นำมาส่งที่จีนเรียบร้อยตอนเนี้ย
น้องเกิดที่ฝรั่ง
ใช่เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าแบบเนี้ยไม่เนาะเพราะว่าเกิดที่จีนเอ้ยที่ฝรั่งเศส
เอ้ย ลูกครึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็เกิดที่ฝรั่งเศส
แต่มาโตที่จีนนี่เหรอ
แต่ว่าตรงที่จีนเป็นลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
อืม
พี่เกิดที่ไหน
พี่เหรอพี่เกิดลำปาง
โตที่ไหน
พี่ก็โตลำปางไม่ใช่ลูกครึ่ง
<laughs> มันนึกว่าเป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็ตอนนี้นะครับผมรายงานก็มีระบุกันมาแล้วนะครับว่าหยวนเมิ่งนะครับเกิดที่สวนสัตว์โบวานนะครับผมเมืองชื่อว่าแซงนะครับผมเตยองนะครับของฝรั่งเศสนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโหนานมากแล้วก็มีชื่อความหมายในจีนนะครับว่าการทำฝันให้เป็นจริงนะครับซึ่งแสดงถึงความปรารถนามิตรนะครับของความยั่งยืนระหว่างจีนและฝรั่งเศสนั่นเองนะครับเห็นไหมว่าหมีมันสามารถเชื่อมความ
ใช่
เอ่อ
ความสัมพันธ์อ่าหกปีเลยนะหกปีที่แล้วน้องหมีเกิด
เขาเรียกมิตรภาพได้ อืม ใช่
น้องหมาแพนดี้อ่ะ
ใช่ตอนนี้น่าจะน่าโตโตมากแล้วนะครับ
อืม
โตใหญ่
หกขวบ
สูงใหญ่ใช่ส่วนหยวนเหมิงนะครับก็เกิดจากหวนหวนและหยวนจื่อนะครับผมมองตากันแล้วก็เกิดมาเป็น
น้องหมาแพนดี้ตัวนี้น้องอะไรนะ
หวนเหมิง ใช่ ใช่ครับเกิดการ spark มองตากันนะครับพ่อแม่แพนด้ายักษ์ก็ถูกเดี๋ยวเขาเชื่ออีกเขาเกิดการเกิดผสมพันธุ์กันนะครับ <laughs> พ่อแม่แพนด้ายักษ์ที่ถูกนำพาฝรั่งเศสเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบสอง นะครับภายใต้สัญญายืมตัวจากจีนระยะ สิบ ปีนะครับโดยสัญญาดังกล่าวนะครับถูกขยายระยะเวลาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ดเลย
โอ้
อ่าอันหนึ่งว่าครอบครัวของแพนด้ายักษ์นะครับอันเป็นที่รักถือเป็นดาวเด่นประจำสวนสัตว์โบวานซึ่งต้อนรับผู้มาเยือน สอง ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะโดยมีผู้คนเนี่ยจำนวนมากนะครับอำลาหยวนเหมิงก่อนกลับจีนด้วยบ๊ายบายนะครับพี่หยวนเหมิงพี่เป็นน้องสิแต่ปีศาจมันก็จะเขาเรียกว่า
อืม หกอ่าเออใช่ถ้าเป็นสัตว์
เยอะกว่าเนาะ อาจจะเป็นพี่เราก็ได้นะตอนเนี้ยชอบหมีแพนด้าไหมล่ะพี่แป้ง
ใช่ พี่เคยไปดูน้องหลินหูหลงหุ้ยกับพี่ช่วงช่วง
ลินหุ้ยเหรอ
ช่วงช่วง
ช่วงช่วง
สมัยอู้
อุ้ยมันมีมันมี
บูมบูม
ได้ข่าวว่ามันมีหมีแพนด้าที่เสียตายอ่ะของเราปะ
พี่พี่ช่วงช่วง
ช่วงช่วงใช่ไหม
พี่หลินหุ้ยหรือช่วงช่วงนะ
<laughs> นั่นแหละครับ
เขาเขาน้องเขาตายแล้วนะ
ตายแล้วใช่ใช่เหมือนมีข่าวว่าตายแล้วด้วยนะฮะ
เออ ใช่ พี่ขอวกกลับมานิดนึง พี่ขอวกมาการขนส่ง
การขนส่งระหว่างประเทศไทยเหรอครับ
ใช่ ก่อนก่อนพี่ก่อนจะไปเที่ยวอีกครั้ง
อ๋อ
ขอเป็นการขนส่งของทางจีน
อืม
การของการขนส่งเนี่ยเขาสำคัญกับเรามาก ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ทางบกทางน้ำทางอากาศ
อืม
คือมันเป็นหรือว่ามันเป็นชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้กินใช้อยู่อ่ะ
อือฮึ
มันคือต้องใช้การขนส่งเนาะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย
ใช่ใช่
เรานำเข้ามาจากต่างประเทศไง
ครับ
มันก็ต้องใช้การขนส่งใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
อย่างที่เทียนจินที่จีนอ่ะเขาเลยเปิดเส้นทางการขนส่งใหม่ เป็นการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์สายใหม่เชื่อมอเมริกาใต้ เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ลำหนึ่งทอดสมอณท่าเรือเทียนจิน
ครับ
เทศบาลนครเทียนจินทางตอนเหนือของจีน
อือฮึ
นับเป็นการเปิดเส้นทางขนส่งโดยตรงสายใหม่ระหว่างท่าเรือแห่งนี้กับอเมริกาใต้ มาร์เชียเนี่ยเขาเป็นตัวแทนจากบริษัทว่านไห่ไลน์ระบุว่าเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สามหมื่นห้าพัน ตันอะที่ดำเนินการโดยบริษัทจำนวน
โห
เก้า ลำจะให้บริการบนเส้นทางเนี้ย
ครับ อืม
ผ่านท่าเรือสำคัญในหลายประเทศเช่น
ครับ
เม็กซิโก ปานามา โคลัมเบีย และเอกวาดอร์
อืม
อันนี้คืออาทิเฉยๆนะ
อ่าฮะ
พร้อมเสยว่า โอ้ย พร้อมเสย
พร้อมเสยวะเยี่ยงวะ
พร้อมเสริม พร้อมเสริม พร้อมเสริมว่าเส้นทางขนส่งสายใหม่จะลดระยะเวลาขนส่งลง หนึ่งในสาม
ใช่
ทำให้สามารถขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเฉพาะอาหารทะเลแช่แข็ง
ครับ
ผลไม้และผักจากอเมริกาใต้สู่เทียนจินภายในเวลาแค่ ยี่สิบห้า วัน
โอ
ปกติ้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะ
ครับผม
อืม
ก็มันไม่ไม่นานนะยี่สิบห้าวันเนี่ย
ใช่
ก็แป๊บแป๊บเอง
อืม โดยกลุ่มผู้บริโภคในภาคเหนือของจีนน่ะ จะได้รับประโยชน์จากเส้นทางขนส่งสายใหม่นี้
ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในกรุงปักกิ่งและมณฑลเหอเป่ยที่มีพื้นที่ใกล้กับเทียนจินด้วย
อ่ะฮะ อืม
แหล่งข่าวจากบริษัทเทียนจินพอร์ตกรุ๊ปเนี่ย เขาระบุว่าหน่วยงานท่าเรือเทียนจินน่ะได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานบริหารทางทะเล และตรวจสอบชายแดนและศุลกากรท้องถิ่นเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการประสานงานโลจิสติกส์และขั้นตอนวิธีการศุลกากรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การเปิดตัวเส้นทางขนส่งสายใหม่นี้ด้วย
ครับ อืม ดีเนาะ
อืม การขนส่งใช้เวลาแค่ยี่สิบห้าวันด้วย
ไม่นานอ่ะถือว่าเป็นเวลาที่ดีก็
อืม อืม
มันเหมือนแบบมันไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
รออะไรมากมายใช่
รอนานอะไรเป็นเดือนสองเดือนนู่นน่ะ
ใช่ครับ
ก่อนพักเบรกนะคะ แป้งมีเรื่องที่น่ายินดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ งานไชน่าแฟร์ครั้งแรกในไทย จัดโดยสมาคมนักเรียนไทยจีน เปิดทางเลือก เปิดโอกาส เปิดอนาคต ความสัมพันธ์ไทยจีน เมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ สิงหาคม หกหก สมาคมนักเรียนไทยจีน ได้จัดงานกิจกรรม ไชน่าแฟร์ สอง สองพันยี่สิบสาม by ที ซี เอส เอ Study Work Travel The tenth Anniversary of บี อาร์ ไอ เป็นการทำงานของคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในประเทศจีน ร่วมกับฝ่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ซี เอ เอส ไอ ซี ซี บี และได้รับการสนับสนุนโดยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย ได้จัดแสดงบูธส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้ที่สนใจไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน รวมทั้งการเปิดรับสมัครงานจากบริษัทต่างๆ ที่ต้องการบุคลากรที่มีความสามารถด้านภาษาจีนค่ะ มีบริษัทในภาคบริการการท่องเที่ยว การจัดเซสชั่นให้ข้อมูลคนที่ต้องการไปเรียนที่จีน ทั้งด้านการเรียนและการใช้ชีวิตนะคะ ในงานยังมีการแชร์ประสบการณ์การทำงานจากผู้นำระดับประเทศนะคะ และผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ชั้นนำในวงการการค้าขายไทยจีน ไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ดอกเตอร์ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน คุณปารเมศวิทยารักษร คุณคมสันแซ่ลี ซี อี โอ of Fat Express และคุณบุญชัย ลิ่มอติบูลย์ ผู้ก่อตั้งมูมอและปันได้ และพิธีเปิดงานในช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกหก นะคะ ทางสมาคมเนี่ยเขาได้รับเกียรติจากนางเฟิงจวินอิง อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการศึกษาสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำราชอาณาจักรไทย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โภคินพลกุล นายกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีน และศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ริชาร์ดหวัง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมและความร่วมมือสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์แห่งประเทศจีนกล่าวสุนทรพจน์ และร่วมทำพิธีเปิดงานไชน่าแฟร์ครั้งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วย ทั้งนี้นะคะยังมีการจัดการแสดงด้านวัฒนธรรมทั้งไทยและจีน เป็นภาพของการรวมตัวกันในหมู่คนรุ่นใหม่ และจะเป็นอนาคตของความสัมพันธ์ไทยจีน ตรงกับวัตถุประสงค์ของการจัดงานไชน่าจีนในไทยเป็นหนึ่ง เพื่ออนาคตความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ วันนี้รายการของเราก็มีเรื่องให้มาพูดให้ฟังประมาณนี้เนาะเพชรเนาะ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมนะครับผมพลาดไม่ได้เลยเนี่ยต้องอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับที่มีชื่อว่า The States Times นะครับผมแล้วก็ช่อง Maya Channel นะครับผม เจ็ดสิบเอ็ด นะครับและเก้าสิบสาม
และ
นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพชรครับ
แป้งเองค่ะ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จีเนอเรชั่น ไปกับข่าว ไปกับเรา
The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สดใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าว ครบทุกรสตรงทุกประเด็น
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสเตทไทมส์ ดอท คอม States กับ Times มี S นะคะ